ต่อ อี พี ที่สองหาความลับนะคะ เมื่อกี้เธอเผลอกดหยุดไปสิ
กดหยุด
โอเคค่ะ
ตอนที่สองนะคะ
อี พี ที่สองนะคะ
เวลาหนูไปไหนอ๋อบาร์โค้ด
ไปดูที่นี่เลยค่ะที่ลับ
แสดงว่าหนูต้องเข้าไปเว็บไซต์
อ่า เออ ที่ลับเหรอคะ ง่ายมากค่ะ ไปที่แล้วมันจะมาสอนสร้างผีนะคะ แต่ไม่แต่ยังไม่สร้างผีตอนนี้ค่ะ เราจะไปหาความลับกัน
ต่อนะคะ
กันในนี้ค่ะ
โรงพยาบาล
เป็นแคปเป็ดนะคะ แต่ยังไม่บอกนะคะว่าแคปเป็ดอะไร
มันเข้าตรงนี้มันเข้าได้แต่ไม่รู้เข้าไปข้างในได้ไหมน่าจะได้นะเพราะว่าอันนี้โหลด
เอาตัวละสองคนมาเลยนะคะ
นี่ก็ยังไม่ได้แต่งตัวอะไรเลยนะคะ
ยอม
ใช่ค่ะ
และตรงนี้นะคะใช่ไหมนี่ไงตึ๊ดไปแล้ว นี่ไง
อ๋อนี่
ปิ๊บ
ทำไปหมดแล้วนี่
กดทุกปุ่มเลยนะคะ
กดทุกปุ่มเลยนะคะที่มันมีอยู่อยู่ในโรงพยาบาล ตรงนี้ก็มีความลับนะคะ นี่ไงค่ะ
เหมือน
เหมือนที่บ้านพี่พี่ลิต้าค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ กดเลยนะคะ
กดให้หมดเลยนะคะ ทุกมีกี่ปุ่มกดให้หมด
อ๋อ
ปุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ และปุ่มสุดท้ายอยู่ไหนรู้เปล่าคะ อยู่นี่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ของหนูเป็นคณะ
เสร็จแล้วนะคะทุกคนทุกคนก็มาดูตรงนี้นะคะ มาดูตรงนี้นะ
แล้วเราก็ นี่ค่ะเพชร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 แล้วนี่ก็ตัวอะไรไม่รู้นะคะ
หนูเป็นของศิริราช
อ่ะทุกคนสำหรับทุกคนอยากได้เพชรเนอะ
ค่ะค่ะ ตรงนี้ก็มีเจ้าส
โชคดีหนูนี่
รถตัวใหญ่นะคะ
และตรงนี้ก็มีแคปเป้นะคะ นี่ค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูเข็มสองหนูอาจจะแบบเออไม่ไหวแล้ว
เป็นห้องวิทยาศาสตร์เนอะ
ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ วิทยาศาสตร์
เปิดได้ด้วยนะคะ
เกี่ยวกับเจ้าเนี้ยเนี่ย
ตัวสล็อตนะคะ
เนี่ยมีสล็อตหลากหลายสายพันธุ์เลย
กดได้ปะเนี่ย
มานั่ง
อุ้ยกดได้ด้วย
ฮัลโหลแคปเป็ด
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ไปดูที่ลับ
โทรมา
ต่อไปนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไป
นี่มีเตียงนอนแคปเป็ดแล้วก็ที่ทำงานอยู่ตรงนี้แคปเป็ดด้วยรักนะคะ
ไปกันเลย
เขาก็ทำตามหน้าที่ที่เขามีทะเบียนสมรสทางนู้นใช่ไหมเขาก็
โอเคค่ะทุกคน
อยากที่จะแบบ
ก็
สบายใจแล้วก็เขาไม่ได้
ต่อไปไปหาแคปเป็ดอันเยอะๆ แล้วความลับแคปเป็ดในเดือน
สำหรับคนที่ถ้าเดี๋ยวเราก็จะสอนหาแคมเป็ดนะคะ
เยอะเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ
เมืองฟรีก็มีนะคะ
เมืองฟรีก็มีเยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราก็
แต่สู้เมืองนี้ไม่ได้อะเมืองนี้มีเยอะกว่า
อืม
ดูนี่นะคะ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่าง เอาแคมเป็ดทุกอย่างนะคะ
ปิ๊บ นี่ค่ะแคปเป้นักร้องดนตร
แคมเป็ดนักร้องนะคะ
ี นี่ค่ะสำหรับบ้านนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ปิดก่อนเนาะ
บ้านของน้องนะคะ
นี่ก็บ้าน
ของน้องเนอะ
นี่ก็บ้านของน้องนะ
บ้านของน้องอันนี้ก็บ้านของน้อง
ของน้องนี่ก็ที่ทำงานแคป
เรียก ของนี่ไงคะแฮปเป็ดอีกอันหนึ่งนะคะ
หนึ่งตัว แล้วที่ทุกคนถามมาว่าไหนอะแคปเป็ดเยอะๆเยอะๆอะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารวบรวมไว้ในที่ที่
นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วทุกคนก็ขอเปิดดูที่นี่หน่อยนะคะ
นี่ค่ะ จะไม่
ที่นอนของแคมเป็ดนะคะ
นี่ค่ะแคปเป็
นี่ค่ะแคมเป็ด
ด ส่วนส่วนตรงนี้ก็มีนะคะนี่
ที่นี่มีแคมเป็ดเยอะมากเลยนะคะ
นี่ก็ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
และมีความลับในตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ
นี่แคมเป็ดอีกอันนึงนะคะ
โอ้ขอโทษนะนะคะ
ขอโทษ ขอโทษด้วยนะคะ มือรั่นเนอะ
มือลั่นเกมนี้มันมือลั่นเพราะพอดีเล่นใน iPad ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านเยอะ
นี่เลยค่ะ แคมเป็ดนะคะ ขายของ แคมเป็ดขายพิซซ่านะคะ
โอ้
มือลั่นอีกแล้วนะคะ ขอโทษด้วยนะ
ตรง
มาต่ออีเดี๋ยวต่อ อี พี ที่สามนะคะ
ตอนนี้ยังไม่จบ อี พี ที่สามนะ เกือบจะจบแล้ว แล้วเราก็
เดี๋ยวต่ออี พี เดี๋ยวยังไม่จบ ยังไม่จบ อี พี ที่สองนะคะ
เราจะต้องไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเจอกระดาษนี้ค่ะ
มาดูกันเลยค่ะ ดูแผนที่นะคะ
ดูแผนที่นะคะ แล้วเราก็ไม่รู้นะ
แผน
ว่าอีกอันนึงมันอยู่ตรงไหนอะ
แผน
แต่ที่รู้คือเราต้องหาอีกอันนึงค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ที่นี่แบบเออมันเยอะมากอะแคมเป็ดอะ
อืมอ่ะกระดาษอีกใบหนึ่งอยู่บนนี้ เราต้องการกระดาษสองใบ เหมือนเป็นรูปต้นไม้ของตรงนี้เหรอ
เกมนี้มีความลับเยอะมากเลยนะคะทุก วันนี้เราก็
มีโอกาสได้กลับไปร้องเพลงอ่ะหนูอยากกลับไปร้องเพลงเพราะว่าเงินมันหาง่าย
จะมาสอน แคมเป็ดที่มันมาใหม่เนอะ
นี่ค่ะ
อย่างน้อยไปงานก็พันหนึ่งแล้วอ่ะ
แล้วก็ไปตรงนี้นะ
อาทิตย์หนึ่งมีงานสักสามสี่วันก็สี่พัน
ไปที่นี่ ไม่ใช่สลามนะคะมาตรงนี้ค่ะ
สี่พันสี่อาทิตย์ก็ได้เกือบสองหมื่นแล้วไปหาทิปแล้วกลาง
เอาต้นไม้มาทั้งสองอันเลย
แล้วก็
วันก็หาขายเสื้อผ้า
เอาต้นไม้มาทั้งสองอันเลยนะคะ
เออหากลางวันก็หาแบบขายไลฟ์สดหานู่นหานี่มาขายหนูว่ามันดีนะ
เผื่อผิดจะได้เอาอันใหม่ได้
ใช่ค่ะ
อิสระทางการเงินอิสระทางเวลา
แล้วก็
แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปด้านพี่ลิต้าเลยล่ะ
ใช่เขาลากเล่นลากวันไว้ได้แล้ว
ใช่
บ้านพี่จอม
อยากให้มันอัปเดตนะคะ ให้แบบมันไปบ้านหลายชั้นได้เนอะอยากให้มันอัปเดตจริงๆนะคะ พี่ลิต้านั่งหัวกับเลยนะเนี่ย มาค่ะทุกคน ทุกคนก็หยิบ
ตัวละครออกมานะคะ แล้วก็ ด้านหลังเห็นไหมคะ
ยัง
เจแปนเขาเพ้อเจ้อมากเขาเห็นบ้านน้าเบนมีโซฟาแบบนี้ไงแต่
หยิบตัวละคร ออกมานะคะ อันนี้ที่รับ
ตรงนี้ค่ะ
มันไม่ได้สูงขนาดนี้
อันนี้ก็จะเป็นขอสอนหาที่รับแบบหนึ่งนะสำหรับเมืองฟรีนะคะนี่โอเคปะ
อยากได้โซฟาแบบบ้านน้าเบน เมื่อไหร่ คือกงอะเดี๋ยวกงจะมาโซฟานี้ไปเพราะว่า บอกพ่อว่าพ่อไปแล้วพ่อไปทำเบาะใหม่หน่อยพอดีว่า
สำหรับเมืองฟรีเนอะถ้าใครยังไม่เติมนะคะ
อยากได้โซฟาแบบเดี่ยวอะ ตัวหนูหนูอยากได้โซฟาแบบที่มันตั้งอันเดียวอะ
พี่นั่งเวอร์เลย พี่ลิต้านะคะไม่ใช่
แล้วจะเหลือพื้นที่ไว้แล้วกล่องพวกนี้เอาให้พ่อหมดเลย
ลิต้านะคะเขาเขาชื่อพี่
แล้วหนูจะไลฟ์สดขายของของเล่น
ลิต้า
ลิต้าไม่ใช่ลีต้านะคะ
พวกนี้เดี๋ยวหนูจะไปให้เขา ห้องครัวเนี่ยไม่ต้องให้เล่นแล้วพับเก็บ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนทุกคนก็
แล้วก็ไปที่นี่ค่ะ
มันหักหมดแล้วพี่
ไปที่นี่เลย
โกดังแมวเวลาเราจะมาสร้างแคปเป็นเราก็ต้องมาสร้างกับ
พี่ก็มี พี่จะเลือกให้ โอ้ไปบริจาค
นา
โกดังแมวเนอะ
แล้วนาลิก็เป็นอยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกัน
ใช่ เอาไปบริจาคเด็กดีกว่าเพราะว่าลูกเรา เลยวัยแล้วอ่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้มันเป็นวัย iPad แล้วอ่ะแล้วมันเก็บ คือหนูไม่ได้ว่านะเก็บไว้แล้วเป็นงาน
ก็เอา
เอ่อ อันนี้หรือเปล่า
ขี้ฝุ่นเยอะ
ให้
นี่ค่
มาก
นี่ค่ะ
ะ
แคมเป็ดเนอะ น่ารักมากเลย
แล้วตรงนี้สำหรับอีกหนึ่งตัวนะคะ
เออดีถ้ามีที่ที่บริจาคพวกของ
นี่ค่ะ
ได้อ่ะ พอเด็ก
นี่นะคะทุกคนมันสามารถตัวเล็ก
โคเก้ค่ะ
ไปเนี่ยเราก็ให้เขาเล่นด้วยกัน
ตัวใหญ่ได้นะคะ แล้วเออแคมเป็ดอีกอันหนึ่งนะคะ
ตรงท่อนะคะนี่
ใช่ค่ะ น่ารักมากเลย
ตรงนี้ก็มีความลับเหมือนกันนะคะ ตรงนี้สามารถโหยโห
ดู
สามารถลงมาขึ้นไปลงมาขึ้นไปได้นะคะ
กลัวเนี่ย อาจจะให้น้องเนตรน้องเนตรอยู่ที่อุบลใช่ไหมลูกแม่แจง
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นเสื้อสวยๆนะ
งามๆค่ะ
จะส่งพัสดุไปให้ไม่คิดค่าหรอกคือทำให้ให้เด็กอ่ะให้เด็กเขาเล่นอ่ะ
แต่คนไม่ชอบใส่หรอก เพราะมันเป็นเสื้อราชาสล็อตอะ สำหรับผู้ชายเท่านั้นแหละ
แต่บางครั้งเจแปนเขาก็ยังมีอารมณ์แบบอยากเล่นครัว
โอเคค่ะทุกคนไปดูที่รับต่อไปนะคะ
เพราะว่าเขายังดูไอ้นั่นอยู่เลย
แล้ว เราก็ ปึ๊บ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 
ใครนะ เชอแตมอ่ะ
ไปดูกัน
เออเชอแตมเล่นครัว
เธอแป๊บนึง
ไปเถอะเด็กๆทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวแม่จะไปเรียนนะ
แล้วเดี๋ยววาไป อืมไปรถเอ้ยไปเซเว่น
ไปไป กลับ เดี๋ยวไม่มีน้ำยาล้างจานล้างจาน
เอ้ยเดี๋ยวแม่ก็เอางานมา ทำชุดวางบินพรุ่งนี้อีก
เออ
ไม่ทัน
ใช่
อ้าวธันวากินขนมไหม เอาปะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ด้วยไหมเอาไหม ไม่เอาจะกิน
ไม่เอาใส่หน้าแบบว่า
ไม่เอา อ่ะเอาใส่ถุงไป
เอา
เอาไปกินที่บ้าน
มีแล้วที่บ้าน
เดี๋ยวต่อ อี พี ที่สองบ๊ายบาย
แต่ไม่กิน
นั้นซื้อมาเพราะว่าพี่ชายมันมา